สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองใช้งานตัวแอปพลิเคชันดูนะครับ อันดับแรกเลยเราค้นหานะครับไปที่โปรแกรมทั้งหมด ครับลองเลื่อนหน้าดูนะครับ บางทีอาจจะอยู่ด้านหน้า บางทีอาจจะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนมากโปรแกรมที่ติดตั้ง ล่าสุดจะอยู่ท้ายสุดนะครับ กดไปที่ไอคอน 1567 เลยนะครับ ตรงนี้โปรแกรมก็กำลังเริ่มทำงาน ครับ เข้ามานี่คือหน้าแรกเลยนะครับผม กดไปที่ข้างๆคำว่าหน้าแรกหรือตรงหน้าแรกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนู หลักของเราเลยนะครับ เราเข้ามาสู่ขั้นตอนเข้าสู่ระบบ กดมาที่เข้าสู่ระบบนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องทำการลงทะเบียนซะก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีชื่อผู้ใช้งานและก็รหัสผ่าน กดไปที่ลงทะเบียน ชื่อผู้ใช้นะครับ ไม่ใช่ชื่อตัวเราเองนะครับ เป็นชื่อผู้ใช้ใช้ภาษาอังกฤษ นะครับ ความยาวไม่น้อยกว่า 6 ตัวอักษร แนะนำให้เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ชื่อผู้ใช้นะฮะ 1 2 3 4 5 6 โอเค ผมใช้เป็น test 1 2 3 4 5 6 แล้วกันนะครับ รหัสผ่านนะครับ 6 ตัวอักษรเช่นกันนะครับ ก็ใช้ผสมได้ระหว่างภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผสมกับตัวเลขนะครับ อักขระพิเศษใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้จดด้วยนะครับ เวลาเราตั้งชื่อไปนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะครับ ให้เหมือนกับรหัสผ่านครั้งแรกที่เรากรอกนะครับ ในส่วนนี้เป็นหมายเลข บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของตัวท่านเองนะครับ หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาได้เลย แล้วกรอกรหัสไปนะครับ ตรงส่วนที่เป็นสีแดงมีดอกจันนี่ บังคับกรอกนะครับ ถ้าไม่กรอกไม่ได้นะครับ จะลงทะเบียนไม่ผ่าน คำนำหน้าชื่อนะครับ ทดสอบดูนะครับ เลือกเอา ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อของตัวท่านเองนะครับ เป็นภาษาไทยได้นะครับ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่บังคับให้กรอกเหมือนกัน ครับ ทดสอบนะครับ ตั้งชื่อนามสกุลไป ระบุเพศของท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับ สังเกต ไม่มีดอกจันตัวหนังสือไม่ใช่สีแดง ตรงนี้ไม่บังคับกรอกนะครับ อีเมล จำเป็นต้องมีนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีประโยชน์ตรงไหน มีประโยชน์ตรงที่กรณีที่ท่านลืมรหัสผ่าน จำเป็นต้องระบุอีเมลนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะกู้รหัสผ่านได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีอีเมลจริงๆทำอย่างไร ครับ ตรงนี้สามารถตั้งอีเมล ขึ้นมาได้เองโดยไม่ต้องอีเมลจริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ต้องสมัครเลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่ท่านสมัครอีเมลไม่เป็นนะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งชื่ออีเมลนะครับ ให้ถูกรูปแบบนิดนึงนะครับ อีเมลต้องถูกรูปแบบนิดนึงนะครับ ผมลองใช้ชื่อนี้ วันเดือนปีเกิดครับผม ท่านก็มาเลือกนะฮะปี เอาตรงนี้นะครับ พิมพ์ได้เลยก็ได้นะฮะ ตรงรูปแบบวันที่ที่ขึ้นเนี่ย จะ ไม่เหมือนกันทุกเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องที่ผมใช้เป็นตัว Note 8 นะครับ เป็น Samsung Note 8 รูปแบบหน้าตา interface ของวันที่มันจะอิงตามระบบนะครับ ของผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ บางท่านอาจจะใช้มือถือยี่ห้ออื่นที่เป็น Android นะครับ ก็ interface หน้าตาของวันที่ก็จะเปลี่ยนไปครับ ผมสมมุติเกิดวันนี้แล้วกัน ครับ ของผมกดตั้งค่าไป บางท่านอาจจะกดตกลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับ interface ของมือถือแต่ละยี่ห้อในส่วนนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์จำเป็นต้องกรอกครับผม ครับ ที่อยู่ นะครับ ระบุให้สักนิดนึง แต่ถามว่าบังคับไหมไม่บังคับนะครับผม แต่ก็ระบุไว้สักนิดนึงก็ดีนะครับผม สมมุติเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่ปุ่มบันทึก ระบบจะทำการ บันทึกข้อมูลของท่านพร้อมเข้าระบบให้ทันทีนะครับ ในรูปแบบนี้ ตอนนี้เราก็ทำการสมัคร นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะมา ดูในส่วนของการ เริ่มต้นร้องเรียนร้องทุกข์กันแล้วครับ ว่าเราจะมีกระบวนการในการทำอย่างไรนะครับ